ผลการแข่งขัน แบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน ประเภทชายเดี่ยว วิล กรูด วิทิตสารมือ สาม ของโลก ชนะเจสันเตเจียเฮงมือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากสิงคโปร์ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มือ หก ของโลก ชนะจางไปเหวินมือ ยี่สิบห้า ของโลกจากสหรัฐอเมริกา สองต่อหนึ่ง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เมสุพนิดาเกตทองมือ สิบเอ็ด ของโลก แพ้อากาเนะยามากุชิมือ สี่ ของโลกจากญี่ปุ่น สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ สิบเจ็ด ของโลก แพ้มิเชลลีมือ สิบหก ของโลกจากแคนาดา หนึ่งต่อสอง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลพลนุเคราะห์ กับเฟรมสุปสลาเพียวสามพรานคู่มือสี่ของโลก ชนะเฉินเชิงกวนกับซูหยินหุยคู่มือ ยี่สิบเอ็ด ของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเอ็ด สิบ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุ่มทอง กับเจนเทนชาสุเจตประภารัตน์คู่มือ สิบหก ของโลก ชนะทอมกิเซลกับเดฟเฟนเดลูคู่มือ หก ของโลกจากฝรั่งเศส สองต่อหนึ่ง เกม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทชายคู่ สกายกิตติพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลเคราะห์คู่มือ สิบสอง ของโลก แพ้หลี่เจฮุยกับหยางโปซวนคู่มือ สิบสี่ ของโลกจากไต้หวัน แปด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด